ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ยชัดเจนไหมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ เราอยู่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครห้องรัตนโกสินทร์นะครับ เดี๋ยวจะสักครู่จะมี การแถลงผลการมอบนโยบายของ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
ไลฟ์แล้วเนี่ย เก้าสิบแล้วเนี่ย
ชัดเจนไหมครับเอ่ย ทักทายกันได้ ทักได้ วัน
พี่ฝนพี่ฝน
เจนไหม ตอนช่วงนี้กังวลนะครับว่าวันเสาร์ เสียงไม่ดังเวทีนะ
พี่ฝน ฝากเน็ตไปก่อนนะ
ดังไหมเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ รอสักครู่นะครับ กำลังมอบของอยู่เมื่อกี้เขาแจ้งมาอยู่ข้างใน ประมาณ
สวัสดีคุณผู้ชมเรดิออนไลน์นะครับก็ สักครู่จะมีการแถลงนะครับ
อ๋อขอบคุณพี่น้ำส้มมากนะครับ
คือ
โอเคโอเค โอเคครับ รอสักครู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศผู้สื่อข่าว
แถลง
เยอะมาก
ผลการประชุมในวันนี้นะครับ ต่างๆคุณผู้ชมก็
วันนี้ผู้สื่อข่าวเยอะมากครับทั้งสายกรุงเทพมหานครและสายมหาดไทย รวมตัวกันอยู่ตอนนี้เลย มาแล้วครับเดินออกมาแล้ว
ก็เดินออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชม พี่เดพี่เดพี่เด ฝากฝากให้พี่ฝนหน่อย พี่ฝนพี่ฝน นี่นี่ฝาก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 บังหน่อย
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีมหาดไทยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยให้ความกรุณามาตรวจเยี่ยมกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าจริงแล้วกรุงเทพมหานครก็เป็นเอ่อ เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงมหาดไทยนะครับตามพรบกระทรวงพรบกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดแม้เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็ตาม แต่ก็ต้องมีการเชื่อมโยงกับทางรัฐบาลใหญ่เดี๋ยวหน้าที่หลักๆสามเรื่องของกทมที่เกี่ยวข้องกับมหาดไทยก็คืออันแรกคือมหาดไทยเป็นผู้กำกับดูแลแล้วก็เป็นผู้เชื่อมโยงเรา
เสียงเบาครับ
กับรัฐบาลถ้าเรามีอะไรก็ต้องผ่าน ทางมหาดไทยเป็นหลักตัวอย่างเช่นอย่างเรื่อง บี ที เอส เนี่ยเราต้องทำเรื่องผ่านมหาดไทยหรือการกำกับดูแลการใช้งบประมาณต่างๆที่รัฐบาลให้มานโยบายต่างๆท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็เป็นผู้กำกับดูแล ผ่านแทนครม.ที่อย่างกรุงเทพมหานคร อันที่สองก็คือมีหน่วยงานของมหาดไทยหลายหน่วยงานเลยครับที่ต้องทำงานร่วมมือกับกรุงเทพมหานครไม่ว่าเป็นกรมการปกครองปภป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การองค์กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวงองค์การบำบัดน้ำเสียทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะมีผลต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวกทมเพราะฉะนั้นการประสานงานอย่างไร้รอยต่อเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องที่สามคือกรุงเทพมหานครก็มีพื้นที่ติดต่อกับหกจังหวัดนะครับตั้งแต่นครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรสาครซึ่งอันนี้การบริหารจัดการกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยซึ่งหกจังหวัดเนี่ยอยู่ในกำกับดูแลของมหาดไทยโดยตรงก็จะมีผลว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียขยะการจราจรน้ำท่วมไม่ไม่รู้เขตแดนอยู่แล้วก็จะข้ามไปข้ามมาระหว่างจังหวัดนั้นการประสานงานระหว่างหกจังหวัดกับกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องสำคัญก็วันนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยได้กรุณามา ตรวจเยี่ยมผมคิดว่าก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยไร้รอยต่อเพราะว่าจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้รับประโยชน์สูงสุดครับ ท่านรองนายกครับ
ครับก็ ครับวันนี้พวกทีมของผมจากกระทรวงมหาดไทยก็มา เยี่ยมเยียนท่านผู้ว่ากทมนะครับเพราะว่า สองสัปดาห์ที่แล้วท่านก็ได้ไป พบแล้วก็ไปหารือนะครับที่กระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้ ชวนให้พวกเรามาเยี่ยมท่านบ้าง เพื่อที่จะดูที่ว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำงาน ให้ต่อเนื่องไปอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ จังหวะ ลงตัวเหมาะสมก็ได้มาพบท่านได้ ฟัง การบรรยายสรุปนะครับซึ่ง จริงๆแล้วก็ เป็น สิ่งที่เรา มีเป้าหมายตรงกันอยู่แล้วก็คือ ประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวกทม ผมก็ได้เรียนท่านว่า เราทั้งสองคนนะครับก็มาจากการ คัดเลือกการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น เรา ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะสนับสนุนภารกิจนะครับ ซึ่งกันและกันให้ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้เกิดความรวดเร็วนะครับไร้รอยต่อที่ท่านว่าแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายทุกประการก็ได้ ให้คำมั่นสัญญากันไว้เช่นนี้นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ในเรื่องของการทำงานผมก็เรียนท่านว่า ไอ้นโยบายระยะยาวทางตัวผมเองเนี่ยผม ผมต้องเคารพใน นโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาติที่ท่านได้ให้ สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ดังนั้นผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านแต่ว่านโยบาย ที่เป็นระยะยาวก็ต้องปล่อยให้เป็นเป็นเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับส่วนตัวกระทรวงมหาดไทยเองก็จะเป็นพร้อมในเรื่องของในฐานะการเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าหากจะมีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนใดๆนะครับเรื่องที่จะเป็นคุณประโยชน์กับ พี่น้องชาวกทมใดๆก็จะมาหารือกับท่านเป็นเรื่องๆไป นอกจากนี้เราก็คงต้องทำงาน นะครับร่วมกันนะครับอย่างเต็มที่ วันนี้เราก็อยู่ในคณะกรรมการ เร่งรัดพัฒนาการทำงานของกรุงเทพมหานครซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ได้กรุณาแต่งตั้งแล้วก็เป็นประธานด้วยตัวเองนะครับในนั้นก็จะมีท่านผู้ว่ากทมมีผมมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีท่านปลัดกทมเราก็คงจะ เป็นเป็นรูปแบบที่ที่มีองค์ประกอบไม่ไม่ใหญ่ นะครับแต่เป็น องค์ประกอบที่ มีคนที่มี ภารกิจหน้าที่ที่สำคัญนะครับที่มาร่วมมือกันเพื่อทำงานให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ซึ่งว่ากันไปแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ทำให้เฉพาะคนที่เกิดในกรุงเทพมหานครนะครับในกรุงเทพมหานครเป็นที่พำนักอาศัยเป็นที่ทำงานเป็นที่ประกอบอาชีพของผู้คนมากมายจากทั่วราชอาณาจักรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นภารกิจที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความร่วมมือนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะความเจริญกับท้องที่แต่ก็ต้องทำให้เกิดความมั่นคงคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ โอกาสที่ดีกับกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกทมครับขอบคุณ
มีคุยกันเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวไหมคะว่าจะเดินหน้าต่อกันอย่างไร
ไอ้เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราจะต้องหารือกันในใน ช่วงเวลาต่างๆมันยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับผมมีหน้าที่ที่จะ ต้องตอบสนองให้ทุกอย่าง นะครับ มีประสิทธิภาพสูงสุดและเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน คำว่าพี่น้องประชาชนก็หมายถึงทั้งกทมทั้งภาครัฐทั้งผู้ประกอบการทั้ง ผู้ใช้บริการนะครับถ้าทุกอย่าง มีความชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายขั้นตอนทุกอย่างไม่มีข้อติดขัดใดๆนะครับ สามารถ เป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎหมายทุกอย่างเราก็ต้อง เร่งรัดให้การแก้ไขปัญหาเกิดขึ้น ให้ให้ให้คลี่คลายไปให้ให้เร็วที่สุด
ทางกระทรวงมหาดไทยจะมีการเสนอ ให้รัฐบาลพิจารณาปลดล็อกเรื่องม สี่สิบสี่ไหมคะ เพื่อให้สาย เขียวเดินหน้าต่อได้
ก็ ในคณะมนตรีเนี่ยท่านบอกว่าถ้าตรงไหน ที่จะให้ยกเว้นเอาไว้คาเอาไว้นะครับในกฎหมายม สี่สิบสี่ เอ่อก็ให้เร่งแจ้งขึ้นไป แต่ทางกระทรวงมหาดไทยก็คงไม่ได้แจ้งตรงนั้นนะครับเราก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย ทั่วไปกฎหมายที่เป็นพรบปกติทั่วไปณ ณ ณ ขณะนี้นะ
ค่ะหมายความว่าหลังจากนี้แสงสีเขียวก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการให้ทางกทมพิจารณาในเรื่องของการ
อ่า
หาเอกชนที่จะมารับสัมปทานได้ใช่ไหมคะ
ผมต้องตอบว่า อะไรก็ตามที่เป็นไปตามกฎหมายมีความชอบธรรม มีความยุติธรรม ทางทางกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะจะให้ความร่วมมือกับกทม
นั่นแปลว่าเรื่องของม สี่สิบสี่ในที่มันอยู่ในม สี่สิบสี่เราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนาะเริ่มเริ่มกลับมาสู่กฎหมายปกติใหม่
วันนี้
ครับตอนนี้เรื่องยังอยู่ที่กทมเรากทมมหาดไทยได้ถามมานี่เรารอเอิญครั้งแล้วสภาเลื่อนมติไปนิดนึงพอตอนนี้เราให้ทางสภาพิจารณาในส่วนรายละเอียดต่างๆอยู่นะพอทางสภามีข้อสรุปจากคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเราก็จะเอาข้อสรุปเนี่ยแล้วก็แจ้งมหาดไทยไป แล้วก็ผมคิดว่าจากนั้นเราก็หารือก็เดินหน้าต่อส่วนเรื่องม สี่สิบสี่ส่วนที่ค้างอยู่เนี่ยคือเป็นม สี่สิบสี่คำสั่งเรื่องการให้เดินรถแบบไร้รอยต่อ ซึ่งมีคณะกรรมการดูแลนะก็เดี๋ยวคงต้องดูอีกทีว่าสรุปแล้วเพราะอันนั้นก็ต้องหารือระหว่างกทมกับกระทรวงมหาดไทยก่อนจากนั้นท่านก็คงเอาเรื่องเข้าครม.เพราะในม สี่สิบสี่คือมหาดไทยเป็นผู้เอาเรื่องเข้าครม.ต่อไปผมว่าก็มีขั้นตอนอยู่ครับไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนอะไรครับ
หมายถึงว่าเข้าก็ยกเลิกนะแล้วก็กลับมาสู่
อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยว เรื่องที่จะเข้าครม.เนี่ย มัน ต่อให้เราเป็นผู้เสนอเนี่ย ทางสำนักเลขาธิการคณะมนตรีเขาก็ต้องไป สอบถามความเห็นส่วนราชการ ในกรณีนี้ก็คงต้องสอบถามไปยังกระทรวงคมนาคมสำนักงบประมาณสภาพัฒน์อะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวก็ ถ้ามันมันทุกอย่างมันมันเป็นไปตามกระบวนการทั้งหมดนะครับเราก็คงปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่าง ขออย่าให้ผิดกฎหมายเท่านั้นเองถ้าไม่ผิดกฎหมายเราก็ต้องทำหมด
ถ้าตามกรอบแล้วเร็วที่สุดที่กทมน่าจะไปจ่ายหนี้ บี ที เอส ได้น่าจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ประมาณสักเมื่อไหร่คะถ้าถ้าทุกอย่างมันลงไปหมดแล้ว
อันนี้มันคงเกี่ยวกับกทมมากกว่านะเนี่ยเรื่องเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหานะครับพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเอ่อคือถามว่ากทมจะจ่ายได้ก็มีสองส่วนคือต้องสภาต้องอนุมัติเพราะว่ามันเป็นโครงการที่เป็นงบผูกพันแล้วก็ใช้งบเงินสะสมที่เหลือไงเงินสะสมจ่ายขาดซึ่งจะใช้ได้ต้องผ่านสภากทมเพราะงั้นเนี้ยก็เป็นเหตุผลที่เราต้องถามสภาว่าท่านมองไง ถามว่าจะจ่ายได้จริงแล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมคิดว่าระยะเวลาถ้าถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนก็น่าจะสองสามเดือนก็น่าจะในส่วนแรกที่เป็น อี แอนด์ เอ็ม นะไม่ไม่คิดว่า ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเงินมี ขึ้นอยู่กับการอนุมัติตามขั้นตอนอย่างที่ท่านบอกทุกอย่างต้องตามกฎหมาย ถ้าไม่ตามกฎหมายก็ไปไม่ได้เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องต้องต้องอาจต้องแยก เป็น อี แอนด์ เอ็ม อี เอ็ม คือระบบไฟฟ้า โอ เอ็น เอ็ม คือการบริหารจัดการต่างๆบางส่วนที่มันก็เป็นเชิงต้องวิเคราะห์แหละว่าอันไหนรับได้อันไหนรับไม่ได้ราคาเท่าไหร่เหมาะสมซึ่งอันนี้ก็มีผลการศึกษาอยู่ก็อย่างที่ท่านรองได้ย้ำอ่ะมันต้องเป็นไปตามกฎระเบียบและเราทั้งคู่ก็ไม่ได้รับผิดชอบ มันมาจากคนอื่นก่อนหน้านี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาก็ต้องดูให้ถูกต้องเพราะเราเป็นตัวแทนประชาชนเนาะ แล้วก็เงินก็ไม่ใช่เงินส่วนตัวเราเป็นเงินประชาชนอ่ะมันก็ต้องทำให้มันถูกระเบียบครับ
แล้วที่กทมเคยเสนอขอที่จะให้รัฐบาลรับภาระในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยล่ะคะ
ครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราขอไปรัฐบาลที่แล้วนะก็เดี๋ยวคงดูอีกที
อันนี้คือต้องขอใหม่ใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวคงทำข้อเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วเดี๋ยวท่านคงพิจารณาอีกทีครับ
ท่านอนุทินทั้งในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในฐานะพรรคภูมิใจไทยด้วยเนี่ยค่ะถ้าในส่วนของสายสีเขียวเสนอขอยกเลิกม สี่สี่ที่ติดค้างอยู่และเดินหน้าต่อในขั้นตอนเรื่องของการรับการหาผู้รับ
ใครขอใครขอยกเลิกม สี่สี่
ถ้าทางกระทรวงทางกทมเสนอไปอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไม่ติดใจอะไรเราสามารถที่จะเสนอต่อเข้าไป
อย่างที่บอกนะถ้าถ้าทุกอย่างอธิบายได้ตามหลักกฎหมายที่มาที่ไปเนี่ยเอ่อเคลียร์ได้หมด ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหา นะครับ แต่ว่าวันนี้มันมีโจทย์ยากขึ้นมาอีกหนึ่งโจทย์ก็คือเรื่องของที่ปปชชี้มูลอะไรต่างๆก็ต้องไปเคลียร์ทุกประเด็นให้หมดก่อนไม่ใช่เพราะว่ามันเคยมีปัญหาถ้าเราทำอะไรในขณะที่มีการร้องเรียนมีการชี้มูลนะครับ อะไรต่างๆโดยเฉพาะยิ่งจากองค์กรอิสระเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ประเด็นนั้นให้ขาดก่อน เพราะไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องไป ก็ผมคิดว่าท่านผู้ว่าก็คงทราบ ทราบเอ่อ ที่มาที่ไปของของเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วเราก็ต้อง ถ้าจะต้องเริ่มกระบวนการใหม่ก็เริ่มให้มันเคลียร์เป็นยุคของท่านชัชชาติเป็นยุคของผมแล้วก็ทำไปไม่ใช่ไปรับอะไรจากที่เราไม่เคยเกี่ยวข้องมาแล้วก็ ฝืนไปโดยที่เราไม่มีความเข้าใจในปัญหาอย่างถ่องแท้อันนั้นก็คงคงคงจะเป็นปัญหา มันคงไม่ได้แก้ปัญหาได้นะครับเราจะไปบังคับให้คนแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยยอมรับในสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ถ้ามันถูกกฎหมายเริ่มจะมีวิธีการอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำไป นะครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าปปชยังตัดสินออกมาไม่ยุติธรรมเนี่ย
เดี๋ยว พูดพูดถึงเรื่องเรื่องทีละตอนมันมีอยู่สองสามเรื่องในนั้น นะไอ้เรื่องของการเดินรถตาม สัญญาสัมปทานเดิมเนี่ยมันมันยังยังไม่เข้าข่ายห้าปี กำลังจะเข้าห้าปีในอีกสัก สักปีเท่าไหร่อีกอีก ที่ที่จะแก้ไขปัญหาแก้แก้ไขอะไรได้เนี่ย
สอง
อ่าใช่ไหมมันยังยังยังไม่เข้าห้าปีสุดท้ายอันนั้นคือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือคือเรื่องส่วนต่อขยาย ใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราเราเราก็แก้ไขมันแต่ว่ารัฐเนี่ย มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาเปรียบ ผู้ประกอบการหรือว่าใครที่เข้ามาช่วยงาน นะครับของของให้ให้เกิดความสะดวกกับประชาชนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องต้องไปดูแต่ละจุดแต่ละจุดผม จากนี้ไปเนี่ยก็คงพอเรื่องเริ่มเดินได้แล้วเนี่ยผมก็ท่านผู้ว่าก็คงจะต้อง ต้องต้องต้องหารือเรื่องนี้กันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ส่วนต่อขยะที่ฟรีอยู่ตอนนี้ก็ยังคงฟรีอย่างไม่มี limit ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นของกทมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเราก็คงพิจารณาแหละเพราะว่าจริงแล้วก็คงมีหลายปัจจัยต้องพิจารณาแต่ว่าคงก็คงไม่ได้ฟรีไปจนกระทั่งไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะแต่ว่าเออในมีนโยบายของรัฐบาลเรื่องการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าด้วยแต่ต้องเรียนนะว่าจริงแล้วไอ้คำว่าม สี่สิบสี่เนี่ยหัวใจมันคือเรื่องการเอาหนี้ทั้งหมดมารวมเพื่อต่อสัมปทานไปอีกสี่สิบปีมั้งแค่นั้นเองส่วนเรื่องหนี้มันก็คนละเรื่องกับม สี่สิบสี่นะ เออเพราะฉะนั้นจริงแล้วเออคือการไล่รอยต่อนั้นมันต้องแยกให้ชัดว่าม สี่สิบสี่กับเรื่องภาระหนี้นี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน นะแต่เผอิญไอ้ม สี่สิบสี่ในการเอาหนี้ที่มีมารวมแล้วก็เหมือนกับจ่ายคืนหนี้ด้วยการต่อสัมปทานให้นั่นเองอ่ามันไอ้หนี้ถ้าเกิดถามว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม มันก็คงมีเกิดเพราะเขาเดินรถมาให้เรา มีติดตั้งระบบไฟฟ้าจริงนั่นหนี้มันก็มีการเกิดขึ้นจริงส่วนตัวเงินเท่าไหร่เนี่ยต้องมีการหารือกัน แต่ถามว่าจะเอาหนี้หนี้ไปต่อเป็นสัมปทานให้ไหมอันนี้คือม สี่สิบสี่ที่มีคำสั่งมาว่าให้เอาไปพิจารณาการต่อไร้รอยต่อโดยไม่ต้องโดยเสมือนว่าผ่านพรบร่วมทุน ถามว่าพอเราพูดไปพูดมามันจะงงอ่ะแต่จริงแล้วมันมีสองเรื่องที่มาพ่วงกันอยู่ก็ต้องอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวสรุปจากสภากทมมา ต้องฟังว่าสภากทมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน แล้วเดี๋ยวสรุปปุ๊บเราหาเรือมหาไทยแล้วเดี๋ยวก็ได้ก็ไม่ไม่น่าจะต้องกังวลอะไรนะมันก็เป็นวิทยาศาสตร์อ่ะเพราะว่ามันก็มีข้อเท็จจริงมีข้อมูลอยู่ครับ
และในส่วนของเส้นสัมปทานหลักนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยที่รัฐบาลมีนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยค่ะกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครมีแนวคิดที่จะเชิญเอกชนมาคุยเพื่อที่จะขอให้เขาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยไหมคะ
คือถ้าเกิดมองก็เราเชิญได้นะแต่ว่าในแง่ที่ว่ามันตัวเลขเท่าที่ดูเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ง่ายเพราะว่าสัมปทานตอนนี้มีอยู่สองส่วนใช่ไหมคือส่วนหนึ่งคือสัมปทานไข่แดงเขาซึ่งอันนี้เขาได้สิทธิ์เพราะว่าเขาเป็นคนก่อสร้างให้ อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่สัมปทานส่วนหนึ่งคือที่เราจ้างเขาเดินรถ นะครับคือหลังจากหมดสัมปทานน่าจะปี อีกสักห้าปีมั้งหมดสัญญาสัมปทาน เราก็ไปจ้างเขาเดินรถต่อไปอีกนะอีกสิบสิบสามปีใช่ไหมเราไปจ้างเดินรถต่ออีก ไอ้จ้างรถต่อเนี่ย เราจ่ายยี่สิบบาทได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบไงเอกชนเขาเป็นผู้รับจ้างเราเดินรถ นั้นเขาไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องค่าโดยสาร นั้นช่วงหลังจากหมดสัญญาแม่เนี่ยกทมเป็นผู้เก็บเงิน และกทมเอาเงินที่เก็บได้ไปจ้างค่าเดินรถที่เขาต่อไปแล้วก่อนที่เราจะเข้ามานะ อันนี้แหละถ้าเกิดจะเอายี่สิบบาท ก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนต่างที่เราไปจ้างเขากับที่เก็บได้ มันก็ต้องมีการขาดทุนที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นที่เราคำนวณกันในตอนนี้ที่เราจ้างเขาในอนาคตล่วงหน้าไปหลายเป็นสิบปีนะประมาณสามสิบสามบาทเฉลี่ยนะ แต่ไม่ได้ว่าคุ้มทุนไม่คุ้มทุนนะตัวเลขที่แท้ที่ข้อเท็จจริงว่าเฉลี่ยแล้วเราจ้างเขาอยู่ประมาณสามสิบสามบาท ถ้าเราเก็บยี่สิบบาทเนี่ยก็อาจจะต้องมีส่วนที่ต้องมีการชดเชยสิบสามบาทเท่านั้นเองยกเว้นเราสามารถไปต่อรอง ไอ้ค่าจ้างเขาให้ถูกลงได้เออใช่เพราะผมว่าไม่มีอะไรก็สรุปว่าไอ้สัมปทานของ บี ที เอส พอมันหมดช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่เขามีสัญญาอยู่แล้วว่าเอกชนเก็บได้เท่าไหร่ถ้าเราจะเอายี่สิบบาท ไม่เขาลดให้ เราก็ต้องไปจ่ายชดเชยให้ นี่เขาลดให้หรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้ง่ายเพราะเขาเป็นบริษัทมหาชนเนาะคือเหมือนว่าเขามีเอ่อเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่คือในแง่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ช่วงต่อจากหมดสัมปทาน ปีเจ็ดสองใช่ไหม อันเนี้ย เราเก็บเท่าไหร่เราได้เราเอาเงินที่เก็บไปจ่ายเขางั้นเราเก็บยี่สิบบาทก็ได้แต่ถ้ามีใครขาดทุน เราก็ต้องจ่ายตรงนั้นประมาณนั้นครับไม่เป็นไรก็อันนี้ก็ตามหลักนะครับ
ท่านรองคะเรียนถามเรื่องการแก้ปัญหาบรรเทาอุทกภัยในหลายพื้นที่ในช่วงนี้
เรื่อง อุทกภัยหรือเรื่องภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ต้องเรียนว่าขอให้มีความมั่นใจผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ ต่างก็ alert ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เขาก็จะมีเกณฑ์ในการ ตัดสินใจว่าเขาจะประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติไหมถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติในความช่วยเหลือต่างๆในอำนาจของท่านผู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถลงมาในพื้นที่ได้เลยไอ้ที่บอกว่าผู้ว่าไม่อยู่ถุงยังชีพไม่พออะไรไม่พอเนี่ยมันมันก็อาจจะเป็นการ พูดในในกับจากคนที่อาจจะติดต่อไม่สะดวกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องความช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ยมันมันอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็อำนาจการบริหารจัดการสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็ ผู้ว่ามีอำนาจเต็มหมดเลยนะครับตามกฎหมายทุกประการในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยเราก็ได้เรียนท่านว่าตรงไหนที่มันรู้สึกว่า ต้องใช้เกินอำนาจผู้ว่าเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะ สนับสนุนในทุกๆด้านเข้าไปทุกองคาพยพนะครับผมเดี๋ยวบ่ายสี่ผมก็จะไปประชุมกับผู้ว่า ในเขตที่จะเสี่ยงเกิด ในพื้นที่ที่ประสบประสบภัยพิบัติแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติเนี่ยนะครับที่กรมปภนะครับเพื่อที่จะ เอาให้เกิดความเข้าใจตรงกันแล้วก็มั่นใจว่าต้องไม่มีการที่บอกว่า เอ่อ อยู่นอกเหนืออำนาจนะครับไม่มีไม่มีการประสานงานที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ไม่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องของแผนรับมือของกรุงเทพมหานครค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำทางกทได้กำชับอะไรไปกับทางกรุงเทพไหมคะ
กทมมีสำนักระบายน้ำมีทุกอย่างที่ที่ พร้อมสรรพอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นหน่วยงานที่เป็นองค์การบริหารจัดการแบบพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมี การ ร้องขอถึงความร่วมมือใดๆมาก็ตามยังมหาดไทยโดยเฉพาะยิ่งกรมปภหรือกรมโยธาธิการนะกรมป้องกันภัยหรือกรมโยธาธิการเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับเราเรา ไม่มีคำว่าการเมืองไม่ทำเวลาทำงานในหน้าที่นี่มันไม่มีคำว่าพรรคการเมืองนะมันมีแต่มันมีแต่ภารกิจที่เราจะต้องทำให้นะครับไอ้ตรงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจ
เรื่องระหว่าง
ตรงนี้หาเสียงไม่ได้หรอกครับนะครับเอาไม่ต้องห่วง
เรื่องระหว่างกทมกับทางมหาดไทยค่ะมีอะไรเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องจับมือทำร่วมกันบ้าง
ก็ ทุกๆเรื่องอะ เรื่องรถไฟฟ้านี่ก็เร่งด่วนนะเพราะเราก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนนะครับไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนอยากให้มีความชัดเจน นะครับแล้วก็เรื่อง อ่าต่างๆเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฝากท่านผู้ว่าได้ช่วยกรุณาพิจารณาว่าไอ้เรื่อง โอท็อปนะฮะการเสริมสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สินค้าของเขานะครับมาเป็นช่องทาง จำหน่ายจัดจำหน่ายนะครับให้มากขึ้นในเขตกทม นะครับ ถ้าร่วมกันทำได้ก็ก็ก็จะเป็นประโยชน์นะเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ มหาดไทยก็คงจะเป็นฝ่ายสนับสนุนภารกิจกทมให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ โอเคนะครับ
โอเคครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการแถลง การมอบนโยบาย วันนี้ขอบคุณมากครับเราต้องทิ้งท้ายด้วยภาพนี้นะครับสวัสดีครับ